สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต่อ ซี พี เค Channel อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Car Parking Multiplayer อีกแล้วนะครับผมทุกคนไปผมจะพาไปดูรถคันใหม่กันนะโอ้โหอย่างเท่นะครับน้องๆ เอาละครับพี่จะมารีวิวนะครับรถคันใหม่นะครับ เจ้า Skyline หรือว่าเจ้า Nissan GTR R สามสิบสี่ นะครับผมมาแต่นี้ก็เป็นลายของนารูโตะนะครับผมผสมกับลายรถ ของไบอันนะครับผม ก็คือจะออกมาแนวแบบแบกแนวเป็นแบบแปลกใหม่นะครับไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับไปไปดูรถกันรอบๆก็จะไม่มีอะไรแต่งมากครับผมก็จะมีล้อ W Work นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง โยโกฮาม่านะครับผมสปอยเลอร์ตรงรุ่นนะครับผมก็จะเป็นสีประมาณนี้ทุกคนไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แค่จะพามา test รถนะครับผม ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมไป ไปดูกันนะครับว่า top speed คันนี้ถ้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเรื่องของเครื่องหรือว่าเกียร์ค่อย ไปดูกันอีกทีหลังครับผมไปไปดูพร้อมกันนะครับว่า รถยุคนี้นะครับหรือว่าอัปเดตมารอบนี้รถมันแรงหรือเปล่ามันแรงหรือประมาณไหนครับผมตอนนี้ก็ปาเข้าไปจะห้าร้อยแล้วนะทุกคนแรงเวอร์นะครับผม บอกแล้วครับไม่ธรรมดาครับสูตรนี้ครับ ส่วนเรื่อง step อะไรยังไงก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้และชอบกอคลิปนะผมก็จะดูไม่เข้าใจนะครับผมว่ารถมัน step ไหนนะครับผม สำหรับใครที่รับชมจนจบก็จะเข้าใจแบบละเอียดนะครับผม ตอนนี้ก็จะหกร้อยแล้วครับทุกคน ไปดูพร้อมกันนะครับว่ามันจะถึงหกร้อยหรือเปล่าครับตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบสี่แล้วครับทุกคนโอ้โห แรงจัดนะครับผมแบบแรงแบบว่าไม่ต้องสับไม่อะไรเลยนะครับก็คือแบบแค่ขับเกียร์ดีอย่างเดียวนะครับผม ก็หกร้อยแล้วทุกคนดีทะลุหกร้อยไปแล้วตอนนี้หกร้อยหกแล้วฮะทุกคน หกร้อยเท่าไหร่ก็จะสิ้นสุดเท่าไหร่ต้องไปดูกันนะครับ ตอนนี้สุดแล้วครับสุดเส้นทางแล้วครับตอนนี้ได้หกร้อยสิบกว่านะประมาณสิบสอง สิบสามนะครับประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่พี่จูนไว้นะครับผมเป็นจูนแบบดันโลนะครับผม เดี๋ยวจะลองเอาสูตรนี้นะครับไปแข่งกันนะครับไปแข่งลองดูนะว่ามันจะวิ่งกี่วินะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ กาลาดกันนะครับ เราจะเปลี่ยนนิดเดียวนะครับเกมเอ่อเกียร์นะครับตัวทีครับผมเกียร์นะครับผมจะเปลี่ยนนิดเดียวเลยไม่ได้เปลี่ยนเยอะ ก็นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถสั่งทำนะครับอันนี้นะครับประมาณนี้ครับเราจะเปลี่ยนรอบมานะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่รอบนะครับผมนะเพิ่มมานิดนึงครับเพราะว่ารถที่จะไปลงไปลงแข่งรอบต้องจัดนะครับผม เพราะว่าถ้ารอบไม่จัดพอนะครับเวลาออกตัวมันจะออกตัวไม่ได้นะครับ นะครับก็เป็นเครื่องเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเรามารีวิวที่หลังครับผมหรือผ่านไปก่อนนะครับแล้วเราเราไปแข่งก่อนนะครับว่ามันวิ่งกี่วินะครับทุกคนไป ที่พี่พาไปแข่งที่เซิร์ฟอังกฤษนะครับผมสนามมืดนะครับ พี่ไปแข่งที่สนามไทยนะครับมันวุ่นวายนะครับพี่ก็เลยไปแข่งที่อังกฤษนะครับผม ข้ามภูเขาข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพารถไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ยางมันยังไม่เต็มร้อยนะครับ พี่ก็จะรถมาเปลี่ยนยางก่อนแล้วเราค่อยไปหาคู่แข่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเงิน สามพัน บาทนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราขับมาเจอ เพื่อนร่วมออนไลน์ครับ ร่วมห้องด้วยกันนะครับ ว่าเขาจะแข่งกับเราหรือเปล่าครับ แต่พี่จะจิ้มไปที่ คันโน้นนะครับ คัน บี เอ็ม นะครับ ว่าเขาจะจะเล่นกับเราหรือเปล่าครับ พี่แค่ มาทดสอบความเร็วเฉยๆนะครับ พี่ก็ไม่ได้มามีจุดประสงค์อย่างอื่นนะครับ พี่ก็แค่จะมาทดสอบเวลาเฉยๆนะครับผม แต่เหมือนฝรั่งเขาจะแบบชอบในลายรถมากเลยนะครับ ทุกคน เราจะไม่แข่ง track นะครับ เราจะแข่ง สี่ร้อยสอง เมตรครับ โอเคครับ เขายอมแข่งกับเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับน้องๆ ก่อนจะแข่งรถนะครับ step เดิมครับ เราต้องต้องต้อง burn ยางก่อนนะครับนะครับ burn ยางหน้าก่อน เพื่อให้อุณหภูมิของยางนี่มันมันร้อนนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ยางหนึบนะครับ ยางเหนียวนะครับผม โอเคครับ เราจะ burn ไปจนถึงแบบเข็มมันกระพริบไปนะทุกคน มันจะกระพริบกึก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 นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่ burn หน้าเสร็จแล้วเราก็ burn หลังต่อนะครับนะครับ burn ล้อหลังนะครับ ด้วยการเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับทำจนเข็มมันกระพริบนะครับ ทีนี้เราก็พอเข็มมันกระพริบเสร็จแล้วครับเราก็จะเปลี่ยนไปเป็น เอ ดับเบิลยู ดี เหมือนเดิมครับ ก็คือขับสี่นะครับไป ไปดูกันว่าวิ่งกี่วินะครับทุกคน ออกตัวไปพร้อมกันนะครับทุกคนไปแล้วครับ ตอนนี้ครับนะครับว่ารอบมันจะจัดนะครับ ถ้าเราถ้าเราเพิ่มรอบมาถ้าเวลามาแข่งนะครับ มันจะไม่ได้อืดเหมือนตอนที่เราดันโลครับทุกคน โอ้โหหกวินะครับหกวิยี่สิบเจ็ดนะครับ ถือว่าแรงมากเลยทุกคน เพราะว่าพี่ไม่ได้สับไม่เลย เพราะว่าพี่ใช้เป็นเกียร์ D อย่างเดียวในการวิ่งแข่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาคู่แข่งคันใหม่นะครับผม เจออีกหนึ่งคันนะครับ พี่ก็เลยจิ้มไปที่ซูปรานะครับทุกคนดูเขาแบบดูห้าวมากเลยนะครับ ดูแบบขิงคนนั้นคนนี้ burn ยางใส่เขานะครับโอเคนะครับ จัดให้เขาหน่อยครับผมไหนๆเขาก็ขิงแล้วนะครับทุกคนแต่เขาต้องเจอตะไคร้นะครับ ในเมื่อเขาขิงเขาต้องเจอกับตะไคร้นะครับผมเหมือนเดิมครับผม burn ยางครับล้อหน้าครับ step เดิมเลยทุกคน ถ้าเรา burn เนี่ยเวลามันจะดีกว่าอยู่แล้วครับ ยังไงดีกว่าไม่ burn อยู่แล้วทุกคน มาดูกันรอบนี้นะครับ พี่จะชนะซูปราหรือเปล่านะครับ เป็นคู่ปรับกันแล้วชีวิตจริงก็เป็นคู่ปรับกันแล้วระหว่าง จี ที อาร์ กับ Supra นะครับผมสองค่ายนี้เขาเป็นคู่กัดกันนะครับทุกคน เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ Supra ครับขอเวลา burn ยางแป๊บนึงนะครับ Supra เขาไม่ burn นะครับ แต่พี่ burn นะครับทุกคน เอาเพื่อความเพื่อความมั่นใจว่าเราชนะแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ไปกดเกียร์ D ค้างนะครับ แล้วก็ยาวๆแล้วดูดิโอ้โหรถโคตรแรงครับโคตรดึงนะครับทุกคนแค่สามเกียร์สี่เกียร์นี่ก็ดึงถึงเส้นชัยแล้วทุกคนดูดิเวลาเท่าไหร่ครับอือหือหกจุดยี่สามครับดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดนะครับลงมานิดนึงนะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่ายางมันร้อนนะทุกคน โอเคนะครับ ก็จบการแข่งขันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปทุกคนจะพาไปดูสูตรกันอีกรอบนะครับเผื่อมีใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสูตรอีกรอบนึงครับ เผื่อมีใครตกรอบหรือว่าใครดูไม่ทันนะครับ อันนี้จะให้ดูแบบชัดๆเลยนะทุกคน เราก็จะพอแข่งเสร็จใช่ไหมเราก็จะปรับรอบมันกลับไปที่เดิมนะครับนะครับ เราก็จะปรับรอบมันกลับมาไปที่เดิมนะครับ รอบต่ำๆเพราะว่าถ้าถ้าดันเร็วไกลๆเนี่ยเราต้องใช้รอบต่ำนะครับ เพราะว่ารถมันจะ วิ่งได้ มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างนะครับผมปรับแบบไหนก็ได้ครับ ไม่มีไม่มีผลนะครับ นี่ก็เป็นถ่วงเดิมนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ส่วนคลิปหน้าพี่จะมาสอนอะไรนะครับ รอติดตามกันได้เลยครับผม